ตั๋ว diamond ฟรี1ใบครับรับเลยนี่ เอ้าได้ XM8 ฟรีครับ1กล่องครับโอเครับเลยครับนี่ ชิปแห่งโชคชะตาครับแคปหน้าจอเลยนะครับ
หากท่านกำลังมองหาเว็บขาย ID เกม ไอเทมโค้ดเกม บัตรไกหน้าเชล บัตรเติมเกมออนไลน์ ผมขอแนะนำเว็บนี้เลยครับ ขั้นเทพ ไม่โกงไม่เกรียน100%แน่นอน ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะครับท่านผู้ชม
ฮัลโหลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับมาอยู่กับผมปาโนนจากช่อง PJ TPE กันอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม วันนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนนะครับ มารับสกินปืนฟรีครับกล่องสุ่มสกินปืนฟรีกันนะครับ ก็คือ จะมาสอนรับกล่องสุ่มสกิน LM8 ฟรีนะครับเผื่อหลายคนยังไม่รู้นะครับใครรู้แล้วก็ขออภัยครับ แล้วก็มีชิปแจกด้วยนะ จะมาแจกชิปด้วยนะครับ ก็มาดูกันเลยครับนี่ อย่างแรกเข้าไปที่นี่ครับกิจกรรม7ปีครับไม่3ปีนะ เหลือ7วันครับ เข้ามาถึงนะครับให้เข้าตรงหน้าลูกโลกครับ อันนี้ทุกคนก็รู้อยู่แล้วนะว่าเข้าไปแจกชิปใช่ปะ แต่มันมีอีกที่นะครับนี่ครับเห็นอันที่3ไหมครับนี่ อันนี้คือชวนเพื่อนกลับมานะครับ ตอนนี้มันถึงนี่นะครับเห็นปะได้ตั๋ว diamond ฟรี1ใบครับรับเลยนี่ เอ้าได้ XM8 ฟรีครับ1กล่องครับโอเครับเลยครับเห็นไหมครับนี่ กิจกรรมชวนเพื่อนกลับมานะครับ แล้วก็ไปที่กิจกรรมแจกโค้ดกันต่อเลยครับท่านผู้ชม ก็อย่าลืมไปรับกันนะครับ ผมก็พามารับสกินปืนฟรีส่วนนี้ก็ผมก็จะมาแจกโค้ดนะเนี่ยรับก่อน หมวดจัดอันดับไม่เล่นช่วงนี้ไม่เล่นตัวหลักนะครับ ช่วงนี้ stream แต่ตัวสาขา2อยู่นะครับ ตัวหลักไว้แบบว่าสาขา2ขึ้นแดงค่อย stream ได้ม่วงมาครับท่านผู้ชม หมุนอีกทีผมหมุนไปนะผมจะเอามาแจกนะครับ6รหัสเหมือนเดิมนะผมได้เกือบครบแล้วล่ะ ได้ครบเกือบทุกรหัสแล้วเหลือรหัสเดียวมั้งอันนี้ผมไปตามแลกกับเพื่อนอีกทีหนึ่งครับอย่างนี้ผมมาแจกก่อนโอ้ได้แดงซ้ำอ่ะ ไม่อยากได้ซ้ำเลยครับท่านผู้ชมคือแบบว่าถ้าเกิดได้ซ้ำผมจะแจกแบบว่า ได้ไม่หมดไงอันนี้แจกเขียวครับนี่ ชิปแห่งโชคชะตาครับแคปหน้าจอเลยนะครับ โอเคนะครับ ปิดไม่ได้ แล้วมีคนถามว่าพี่ครับใส่ยังไงนะมีคนยังถามนะครับเดี๋ยวผมจะบอกวิธีใส่นะครับนี่ครับชิปแห่งความซื่อสัตย์กับสีม่วงนะครับ เห็นมีคนหาอยู่เยอะเหมือนกันนะ แล้วก็ต่อไปชิปสีแดงครับท่านผู้ชม คือผมก็จะหามาแจกเรื่อยๆครับจนกว่ามันจะหมดกิจกรรมนะเพราะผมเชื่อว่ายังมีคนที่ยังไม่ได้นะครับ นี่ครับวิธีใส่โค้ดก็คือตรงนี้เลยครับเห็นไหมตรงเขียนว่ากรอกรหัสนี่ครับ กดเข้าไปเลยครับ แล้วเราก็เอาโค้ดมาใส่ตรงนี้นะครับ แค่นี้เราก็สามารถที่จะ หัดเพราะงานเราครบทุกเก็บครบทุกสีนะครับ เราจะรับรางวัลใหญ่ได้นั่นคือนี่ครับเซตที่เราเลือกไว้นะครับ ซึ่งผมรับไปแล้วนะครับ ก็ระยะเวลากิจกรรมถึงวันที่31นะครับ ก็คือถึงสิ้นเดือนนะครับ รีบๆทำกันหน่อยแล้วกันนะครับ วันนี้ผมก็มาแจกชิปด้วยแล้วก็ มาว่ายังไงอะ มาสอนวิธีรับ AM8 นะเผื่อหลายคนยังไม่รับนะครับ นี่ก็ อันนี้กิจกรรมนี้ก็รับไปเลยครับ ทุกคนก็พยายามทำหน่อยงานกิจกรรมนี้เพราะว่า กิจกรรมเนี้ย ทำไว้มันได้นี่ครับได้นี่มานะครับ ถามว่าเอาไปทำอะไรได้พี่อันนี้ ผมได้ชุดได้มอไซค์ได้อะไรหมดแล้วเราก็ไปสุ่มครับเผื่อได้สกินปืนฟรีไปใช้นะครับ หลายคนบอกว่าเป็นสายฟรีอย่างเงี้ยสกินปืนฟรีไม่พอได้ชุดฟรีด้วยนะครับ เพราะว่าผมสุ่มหมดแล้วนะชุดอะ เอาแป๊บนึงครับพอเก็บชิปนั้นมาได้เสร็จกดใช้โทเค็นนะครับเห็นป่ะมันจะแลกเป็นชิปสีฟ้าให้เราถ้าเราไม่ได้เก็บชิปสีฟ้านะครับ ทีนี้เราก็มาหมุนตรงนี้ครับ นี่หมุนอีก นี่ครับหมุนไปเรื่อยครับแล้วก็ได้ปืนฟรีไปใช้เล่นนะครับแล้วก็ได้ item นะได้ชุดได้อะไรนะครับแต่ชุดผมได้หมดแล้ว ผมหมุนจนผมได้หมดแล้ว โอเคครับหมดแล้วนะครับก็เดี๋ยวไปดูตัวอื่นกันนะครับเดี๋ยวผมจะมาแจกอีกนะครับเป็นโค้ดนะครับไปดูตัวอื่นกันดีกว่าไป สุดเราก็มาอยู่ที่สาขา2นะครับก็ จัดไปครับเริ่มจากแดงก่อนแล้วกันครับนี่ครับมีแดงอีกอันหนึ่งครับแคปหน้าจอนะครับ แล้วก็ไปที่สีเหลืองครับนี่เห็นคนหากันเยอะเหมือนกันนะครับแคปหน้าจอนะครับ แล้วก็ไปที่สีน้ำเงินครับ แคปหน้าจอนะครับท่านผู้ชม ต่อไปก็ไปที่สีเขียวอ่อนครับผมไปเร็วนะเที่ยวนี้ แคปหน้าจอเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดไม่ไปเร็วมันจะช้าครับสวัสดีท่านผู้ชมครับมาสู่ที่ตัวที่3นะครับอันนี้หมุนไป3ครั้งก็ได้ตัวเดิมครับชิปสีชมพูอย่างเดียวเลย โอ้แคปหน้าจอเลยครับชิปของความรักนะครับความรักออกเยอะมากนะครับ ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปแจกคลิปหน้าอีกครับคลิปของความรักเนี่ยแล้วก็อันนี้นะครับชิปแห่งโชคชะตานะครับแคปหน้าจอนะครับ โอเคครับไปดูตัวอื่นแล้วตัวนี้แม่งออกนี่ก็ตัวที่3ป่ะ4ดิตัวที่4นะครับชิปแห่งความรักเราก็ยังออกเยอะเหมือนเดิมครับนี่ครับแจกชิปแห่งความรักอีกนะครับ แคปหน้าจอเลยนะครับ ต่อไปก็สีเหลืองครับเที่ยวนี้มีสีเหลืองมาแจกอีกนะครับความรู้นะครับ แคปหน้าจอนะครับ แล้วก็คลิปสีแดงครับท่านผู้ชม แคปหน้าจอเลยนะครับ แล้วก็ชิปสีน้ำเงินครับที่นี้แจกเยอะครับนี่ แคปหน้าจอนะครับ โอเคครับท่านผู้ชมตัวนี้ผมยังได้ไม่ครบนะครับชิปสีฟ้านะแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปหาแลกกับ ตามเฟซนะครับเห็นคนแลกกันเยอะนะครับเดี๋ยวไปหาชิปสีฟ้าที่หลัง ขาดตัวเดียวแต่ว่ามีเวลานานครับถึงวันที่30นั่นแหละ ไป5นะครับวันนี้เป็นไรไม่รู้ครับชิปแห่งความรักออกบ่อยมากครับท่านผู้ชม แคปหน้าจอเลยครับใครยังไม่ได้วันนี้รับไปเลยครับชิปแห่งความรักนี่คือแบบ ออกบ่อยเกิน คือแล้วมันออกซ้ำอ่ะคือแบบมันแทนที่มันจะออกตัวที่ไม่ซ้ำบ้างนะครับเราจะได้แจกได้เยอะนะครับ ชิปแห่งความหวังครับท่านผู้ชมสีส้มนะครับแล้วต่อไปก็ชิปสีเหลืองครับมาอีกครับนี่ชิปแห่งความรู้นะครับ แคปหน้าจอเลยนะครับ คือชิปแห่งความรักออกซ้ำเยอะมากวันนี้ ไปครับไปดูตัวสุดท้ายกันนะครับตัวนี้ชิปแห่งความรักไม่ออกนะครับออกเป็นสีอื่นแทนนี้ก็เลยมีเยอะนะครับนี้แจกเป็นตัวนี้ครับชิปแห่งความกล้านะครับท่านผู้ชมแคปหน้าจอเลยนะครับ อาจจะเนี่ยเอาอ่านแล้วนะครับต่อไปครับแจกเป็นชิปอันนี้ครับชิปสีฟ้าออกยากครับ แห่งความบริสุทธิ์นะครับแคปหน้าจอเลยนะครับท่านผู้ชม โอเคแล้วก็ ส่งต่อครับชิปสีน้ำเงินนะครับชิปแห่งมิตรภาพนะครับแคปหน้าจอเลยนะครับท่านผู้ชม โอเคครับส่งต่อครับชิปสีส้มครับ ชิปแห่งความหวังครับแคปหน้าจอนะครับท่านผู้ชม ส่งต่อครับชิปสีม่วงครับชิปแห่งความซื่อสัตย์นะครับแคปหน้าจอนะครับท่านผู้ชม โอเคครับท่านผู้ชมก็แจกหมดแล้วนะครับไม่เหลือแล้วนะ อันนี้ก็เป็นรหัสสุดท้ายของผมแล้ว ก็เป็นรหัสที่4นะครับรหัสไก่นะครับ5สิ
Let's warm up.
ตัวนี้นะครับก็ไม่ค่อยเล่นครับแต่ว่าก็เติมเพชรไว้เผื่อ ทำคลิปทำกิจกรรมนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับแล้วถ้าเกิดอยากได้อะไรฟรีๆหรือว่าอยากได้ของดีอย่างนี้นะครับฝากติดตามเพจ ฝากกดติดตามช่องผมไว้ด้วยนะครับว่าเกิดมีอะไรที่เกี่ยวกับสายฟรีผมก็จะมาแนะนำอีกนะครับส่วนกิจกรรมใหม่ที่เข้ามาวันนี้ไม่รู้เป็นไรเข้าไม่ได้ครับผมยังเข้าไม่ได้ อย่าบอกว่าเข้าได้นะ ไม่ได้นะครับท่านผู้ชมยังเข้าไม่ได้นะครับก็มีชุดนินจาแล้วก็มีลุ้นเหมือนจะเป็นของในชีวิตจริงมีหูฟังมี iPad มีอะไรด้วยครับก็น่าลองเหมือนกันครับเดี๋ยวลองเปิดกันครับ รางวัลเด็ด7ชิ้น7วันนะครับก็ เดี๋ยวค่อยดูกันนะครับท่านผู้ชมว่าสายฟรีหรือว่าเสียตังค์ก็ไม่แน่ใจนะครับก็ คลิปนี้ก็จบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ผมด้วยไปแล้วบ๊ายบาย ครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ฝากติดตามเพจผมด้วยนะครับเพจ pjtpe นะครับเพจนี้ก็คือเพจที่ผมจะ stream เกมนะผม stream เกมทุกวันนะครับที่คนถามว่าเอ้ยพี่ทำไมพี่ไม่ stream เลยพี่ stream นะครับแต่พี่ stream ในเพจนะครับในเพจ Facebook pj.tpe นะครับฝากไปกดติดตามกดไลค์ผมหน่อยนะครับตอนนี้ผู้ติดตามมีน้อยมากเลยนะครับ stream ทุกวันนะพาคนดูดัน rank นะครับแล้วก็มี stream แบบว่า1-1กับคนดูนะครับวันเสาร์นะครับในทุกวันเสาร์นะหลักๆก็จะพาคนดูดัน rank มากกว่านะครับก็คือว่าจะเล่นด้วยกันนะครับกับคนดูนะพูดคุยเปิดเพลงให้ฟังนะครับอะไรอย่างนี้นะครับก็คือว่าใน YouTube ไม่สามารถเปิดเพลงได้ครับผมก็เลยไป stream ในเพจแล้วผมสามารถเปิดเพลงให้ทุกคนฟังได้นะถ้าเกิดทุกคนอยากเล่นกับผมนะครับอยากเล่นเกมกับพี่อยากดัน rank กับพี่นะครับหรือว่าอยากดู stream พี่นะฝากติดตามนะครับ เพจ pjtpe นะครับใน Facebook นะฝากไปติดตามกันหน่อยนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับฝากไปกดติดตามให้หน่อยนะจ๊ะลิงก์อยู่ใต้ล่าง stream ใต้ล่างคลิปก็มีลิงก์นะครับหรือไปพิมพ์หาก็ได้ไปละ